นักร้องสาวที่มีผู้คนรักมากที่สุดในโลกลูกสาวของสีจักรพรรดิผมแดงเชงคูสวันนี้เนี่ยบอกคุณนะครับผมจะแต่งตัวเป็นอูตานะครับใช้ผลเสียงฟาเวล1น0ถึงกันเมืถถ่อเดิมาดก,กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับว่าทำไมคุณถึงชอบผลเสียงคอมเมนต์คนใครโดนใจนะครับออดีนี้ไปเลยและถ้าหาว่าคลิปนี้นะครับมีคนกดไลค์ถึง3,000ไลค์นะฮะผมจะแจกผลเสียงเพิ่มอีก10ผลไปเลยฝักง,งไลค์กดแชร์เย็นด้วยนนจ๊าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยทูมร้านระเบิดและทีลาวาบัคร้านรับเติมโลบัคสุดเที่ยวเล็โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกดเกมพัสอีกเป็นร้อยแมปเช่นบล็อกฟุตคิงสักสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันไข่ด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อแต่แ้วที่ลาวาบัคลิงอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หายหน้าหายตาไปตั้งนานนะครับกับแมปบอกฟุตกับคอนเทนต์เลเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยของเราเรากลับมาแล้วครับผมมาถึงเราสร้างไอดีใหม่แล้วก็เติมโลบักนะครับซื้อนี่เลยมัตตอรี่คูณสองคูณดอกปีดอะไรนะครับซื้อมาให้หมดคูณเงินคูณปีดอะไรนะครับแน่นอนวันนี้เราจะฟาร์มผลดนตรีนะครับหรือว่าผลเสียงนะครับของอูตานั่นเองนะฮะแล้วเราต้องเข้าแมปอนิเมะดีไซน์นะครับเพื่อไปแต่งตัวเป็นอูตากันเกิดเลยแมปของเราเป็นแมปแนวคอสเพย์นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากหาของของฟรีก็มีนะครับมากดรับกันได้นนนีีี่่มเิวยัพลูฟ ตั๊กแตนไก่นะฮะแม่งเยอะชิพหายววอดนะครับเรามาที่อูตานะครับกด e กดทดลองใส่ชุดก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจเราก็สามารถกดซื้อภายในแมปได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งหาของเองนะครับเพราะว่าแมปของเรานั้นหาของให้คุณแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะฮะว่าเราไม่อยากได้ชิ้นไหนนะครับเราอยากได้แค่2ชิ้นนี้ก็เลือกได้เลยนะฮะล้านคาดีๆนี่เองนะครับมาอุดหนุนกันได้นะฮะที่แมปอันนี้ไม่ได้ใส่ลิงก์แมปอยู่ด้านล่างเลยนะครับนะจักไปยาวๆ ซื้อเสร็จแล้วของก็จะเข้าสู่อวร์แตของเราแบบนี้เลยนะผู้ชมครับนะตามนั้นเลยนะครับเข้าเกมเข้ามาในเกมก็ไม่รอช้ามาที่คนขายผลกันก่อนเลยับพี่ผลดนตรีนะครับราคา1,900ยโอ้โหแพงอยู่เป็นอนกันนี่แต่ว่าผลนี่ดูทรงเลวน่าจะโกงหน้าดูเลยนะครับเพราะสกิลแรกก็สามารถกดใช้ได้3ครั้งแล้วนะแล้วเราก็อย่าลืมซื้อคูณ2นะครับนะจัดไป6ชั่วโมงนะครับเฉลี่ยแล้ว1นึ่งจะฟาร์มอยู่ประมาณสัก6กถึงเชั่วโมงนะผู้ชมโอเคลุยกันเลยนะครับลากมอนกันก่อนนะไอพวกแบนดิตโง่ เอาหมาัดอุตะาไปแดกนะ้องแล้วก็สกิลเซตกันเลยนะครับโภกเพลงโภกภาคน,นะครับนับวแป๊บเดียวมึงดูดิห <c oughs> งายเงิอบ<ง>เฮ้ยนะครับแถมมีบัฟให้ตัวเองด้วยผลนี้ไม่โกงเกินไปหรือเปล่าปุ๊บเป๊ะนงึงบร้อยตายเลยเฮ้ยนี่ก็เจ๋งเลยพี่น้อง ฟาร์มอีกรอบไม่ไายแม่งแรงกว่าเดิม10เท่าท่านผู้ชม2อทีขี้แทบหลุดนะครับอืออัพผลปีศาจยาวๆนะครับได้เวลาไปเกาะลิงคิงคองกันแล้วครับผมไปเ雷斯โก้เฮ้ยตรงท่าเรือตรงนี้มันเปลี่ยนใหม่ด้วยเลยนี่โอ้โหไม่ได้มาโลกหนึ่งนานนะครับเปลี่ยนไปเยอะเลยโอ้โหเรือแม่งกระการลงนะครับน่าลำเล็กกว่าเดิมเยอะเลยนะครับโอ้แต่แรเรือฟรีเออไม่เสียแังก็บุญแล้วกูรับเควสกับลูกพี่จอนกันแล้นะฮะนักกินลิงในตำนานนะครับนะต้มแซ่บลิงอร่อยซอยจุลิงนะครับในตำนานต้องล้างบังจอดนะครับ เราก็ลากบอลเลยครับผมหน้านี่ยวผมลากลิงไปให้บังจอดขายนดิเราก็สับสก,กิลแรกเลยดูดิโคตรแรงนะครับเ,เลือดไม่ต้องอัพเลยมั้งเนี่ยนะครับแรงขนาดนี้พวกกปะเพลงกปียพ,ง,พงเนี่ยครับตายแกงส้มลิงก็วันนี้แหละอร่อยเลยระบบบุ่ม,บ,มบัมบัมแซมเบ้นะครับนาเล,ลวยว่าสิบเจ็ดแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหบัฟทุกอย่างวิ่งลงวิ่ง,ง,งเร็วนะฮะเพลงชอบเลยว่ะนะครับอัพลงอัพเลือดหน่อยหลักกันนะครับนะ ต่อไปก็ล่าเนื้อกอริลลากันต่อนะผู้ชมครับเนื้อตัวนี้จะเหนียวเหนียวหน่อยนะเพราะว่ามันโอ้โหดูดิครับผมดูเดินก้าเป็นมัดเลยนะฮะต่อยอุตาทีเดียวตายเลยมั้อเนี่ยถ้าไม่มีผลปีศาจเนี่ยโอเคเรียบร้อยฟาร์มไปกสี่ตัวและเราก็ฟาร์มเพิ่มอีกสี่ตัวเพื่อจะจบเควสนี้นะครับ <ๆ S 2> เพื่อจะไปสู้กับพ่อมันต่อนะครับ <ๆ S 2> นี่เลยราชากอริลลาเดี๋ยวเจอกูเดินมาหาราชากอริลลาเฮ้ยแม่งลอยได้ใช้ปูหรือเปล่าเนี่ยโอ้เป็นราชาได้เพราะใช้ปูนี่เองราชาปูนะครับโอเคโอ้มีคนใช้ผลเออซาวโบเกอร์นะครับเข้าไปทไมนนี่่เจออผลแสงกูหย เอ้ยไม่ใช่ผลตนตรี <c oughs> เออแม่งน้าตาย้ายผลแสงอยู่เหมือนกัน <c oughs> แล้วก็สับๆจากนาเรียยไก่ครับผม <c oughs> น่าเรียบร้อยอีที่ว่ะเฮ้ย <c oughs> เลเวลห <c oughs> ้าสามท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมฟาร์มอยู่ที่เกาะบาเกียท่ยยยานผู้ชมนี่เลยทุบแม่งเลยมาได้ล็อกแ็กมาแรกนะซอยไปก่อนครับผมนะผล <c oughs> ตอนเียมีสกิลเดียวอยู่นะครับค่อนข้างจะลำบากพอสมควรแต่ก็ยังดีที่สกิลแรกแม่งใช้ได้สามรอบนะฮะโอเคต่อไปเราไปสู้กับเออัยรุ่นหัวโลดนนะครับน้าที่ออกกระบอกไ่ทุกกูนะครับ จำได้ว่าแต่ก่อนมันมีผมหรือเปล่าทำไมกูเรียกหัวโลนไปดูดิอ๋อมีผมมีผมเออตอนแรกมันหัวโลนนะตกใจอยู่มานานแล้วไงผมขึ้นแล้วเออโชคดีจริงๆเลยกูเลี้งชอบเกมนี้เราก็ไม่รอช้าครับผมกระทึมมาได้หมดเลยละกันนะฮะนี่ครับผมโอ้ยอึดอ,อยู่เหมือนกันได้พวกมือเนี่ยต้องใช้สี่ห้ารอบเลยนะกว่าจะตายในยผลแสงเอ้ยผลสเสียงกูไอ้ยิบเป็นไรวะชอบติดเรียกผลแสงกูจะบ้านะครับโอเคอัพไายต่อไปครับผมเวลาสู้กับบากีเลยครับตอนนี้มีอยู่ด้วยนะฮะขอรับเควสก่อนเลลยกัน บากี้ลูกิบบอกลมมานะครับลองกันซัดสกิลใส่สสสสบ้านก่อนเลยครับผมบัวบาป่อเป้ก็ไปครับผมนี่เป็นไงหลับเลยเมื่อกี้โดนสกสิลกูกกกไปแล้วนอนทุกคนนะฮะพอดีว่าเสียงมันเพ้อเกินนะครับเออเอาลองไปเนี่ยตอนนี้แม่เสือสาวแม่หน้ามุน อะไรวะเนี่ยอกูร้องเพลงอะไรล็อกแรกไปก่อนครับผมนะอุตาบวบปาแพ่แพ่เนี่ยครับผมโอ้ไม่ตายมันไม่ตายโอมีคนมาช่วยมีผู้หญิงมาช่วยหนึ่งคนโอเคสวยกับพี่ใช่ผลโอ้ใช่ผลความมืดด้วยบ้าแพ่ครับผมยังไม่ตายลูกพี่เอามาหน่อยเออฟันมาเลยนะครับลูกพี่กุณจะตายเหมือนกันนะครับเจอพลงกูตาปะาป่าป่ป่าปป่ปโอ้หไม่ตายด้วยโอ้ยบากินมันถึงจริงนะฮะสมแล้วกเป็นสีจักรพพัดนะครับความโหดไม่แพ้เลยนะครับล็อกสัดไปอีกทีนึงปะปะโอ้ยยังไม่ตายเฮ้ มันก็อิดกันไปหรือเปล่าพี่บากี้เป็นเลิฟฮะไอ้ลูกพี่เออกระทุ่มมันนั่นกระทึ้มมันเลยโอเคเรียบร้อยตายนักทีวีฟาร์มจนถึงเลเวล87นะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่เกาะทะเลทรายครับผมหน้าเมืองของดีโอนะครับโจลูโน,โนโจบาหนานะครับนี่เรามีสกิลเอ็กซ์แล้วครับผมตอนนี้นะครับเป็นการปล่อยขึ้นเสียงออกไปนะครับหนะ้าเป็นเสียงย่าลาลาไนกานะครับนะอาบัตตาคาัมนะครับตายเลย กูตากูร้องเพลงนี่เลยเนี่ยก <c oughs> ูจะบ้าไอ้พวกนี้ก็ชนเสียงนิสันไม่ไหวนะผู้ชมนะแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับต่อไปก็ไปสู้กับไอ้รุ่นเทดีกันต่อเลยฮะ ไม่ได้เจอนานเลยขอไปเจอหน่อยดิวัยรุ่นเท็ดีของเราเปลี่ยนไปหรือยังเดี๋ยวนี้แต่งตัวแฟชั่นขึ้นเยอะหรือเปล่ายังใส่ชุดดำเหมือนเดิมนะครับพอกูมาไอ้แฟชั่นใหม่จริงด้วยไม่ตัดสรงหัวโล้นมาโอ้ยวัยรุ่นหนุ่มเท็ดีกูจะบ้ากูต,ต่อสนอพบหรือเปล่าเนี่ยวไอเวนนาะเป็นวัยรุ่นสตากลมาซะแล้วครับผมนะวัยรุ่นเท็ดีกูนะครับหมดแล้วหมดยุควัยรุ่นทรงผมทูบ็อกซ์นะฮะบัลเลตอะไรเงี้ยนะครับหมดยุคแล้วนะครับโอเคตายตายใจพวกเปรตนะครับมาพื้นเสียงนิสันเรียบร้อย 大 <laughs>。 กองเท่นะครับต่อไปไปเกาะหิมะกันไม่รอช้ามาหาลุงเลลี่ก่อนเลยครับผมกับผู้หญิงนี่มันขายแพงหน่อยละกันนะครับผมมันไม่ค่อยชอบนะครับถ้าเป็นแบบผู้ชายกล้ามลัมบใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยลดแล้วลดอีกนะครับกูบอกเลยลุงเลลี่กูเนี่ยนะครับนะชอบตูดนะครับโอเคเราก็รับเควสเลยครับผมนะได้เวลาครับผมลากมอนของเกาะหิมะกันแล้วนะเออมาดูที่ฟาร์มยางหรือป่านะครับแต่ว่าที่นี่มอนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไม่มีใครรบกวนก็ถือว่าอีซี่เราเลยแล้วก็ขึ้นเสียงไปก่อนหนึ่งทีโอ้ยมอนกระเด็นไป800กิโลเมตร ชมนี่กระซัดไปเลยนะครับสสกิลนี้แหละนะครับตัวหายแดกกูเลยนะครับปากเข้าไปเอ้ยใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็สาธสก,กิลปุ๊งปั่งปุ๊งปังป,งป่งนะครับอุย้ยยังไม่ตายเว้ย <c oughs> พวกมึงเนี่ยมันกระจอกกูอยากสู้กับไปรุ่นเยตุสแล้วมาซัดไปเลยนะครับดุมบอมซัมเบ้เรียบร้อยตาย และก็ถึงเวลาอูตาประทะเยตุสตาท่านผู้ชมครับดูนะหมุนเป็นโรเลอร์เบรเลยนะครับเมื่อกี้เฮ้ยพลังมือเนี่ยการจอกเจอบนกูไปนี่จริงเลยโอ้ยหายไปเลยเฮ้ยโอ้ยนี่เยตุสจริงหรือเปล่าปาปๆปไม่ขนามือกูเลยสักนิดนะกับเยตุสตัวนี้นะครับขนเสียงของเรา2สกิลเท่านั้นเอามันลงได้ ออไปได้เวลาซัดพลเรือเองนะผู้ชมครับนะแล้ก็ซัดสกิลทุกอย่างที่มีล็อกแรกไปก่อนตัวนี้ค่อนข้างโหดครับผมเลือดกูก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยนะฮะมานะครับพี่ต้องการพระคุมพี่อะนะขอพระคุมมด้พี่ได้ไหมคะเออพี่ขอละคะ่ะอะไรเนี่ยกูตากูไปกระเทเยแล้วโอเคสาสกิลไปครับผมล็อกแรกแล้วก็ยิงเอามาตรขามนะครับไปโอ้ยสกิลสุดแรงนะครับแล้วก็พวกจะพาเปี้ยะ้าไปเออหงายเงิบสกิลนี้นะครับโดนทีหลับทุกคนกูบอกเลยเพราะว่าล็อกเปลี่ย อะไรไม่รู้นะครับนี่เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ด้วย ฟาร์มยาวจะถึงเลเวล251ตอนนี้เรามีสกิล F ที่บินได้สกิล C ที่โอ้โหสามารถออกมาแด้นนะครับนะออแล้วก็ยิงให้กูเองด้วยแบบออโต้นะครับล็อกหัวคมๆนะครับผลนี้โ <c oughs> อวดเกินไปหรือเปล่าพี่ชายมันฟาร์มง่ายเกินไปแล้วนะครับดูนะฮะนี่ครับยิงเลยยิงแบบไอนิดบอบุญเลศไอหนึ่งบุเลศเลยอ่ะนี่นะครับนี่เ, <c oughs> แบบเ,ออเันไะงนะโคเทผลอะไรมันเทได้นนขนาดนี้พี่ดูตายนะครับโอ้โหต่อไปเลยนะครับถึง จุแล้วไอ้บักฟาโลไอ้บักฟาโลไม่ไไมตีกูตายก่อนนะผู้ชมครับรับเควสอยู่เลยเวนไม่เป็นไรนะครับเราซัดมันเลยตรงนี้แหละปับปับนะครับเพราะมันกใกล้ตายแล้วเหมือนกันนะครับโดนสกิลซีกูลากหัวไปดออีขอพอวัดน,นี่นะมีแค่เราอะถ้าสกิลหน้าสกิลซีอะกูจ <c> ะ <oughs> บ้านะครับมีมเปรตไรกุ้งเต้นกูจะบ้าตายนะครับโอเคต่อไปได้เวลาสู้กับนี่เลยครับผมนาวัยรุ่นขโมยยาคูนะครับ ดองกิโอเต้โดฟามิงโกเนะครับเพราะวันนี้มันมีแค่เราก็เอาสเกลมาตะคำพูดนายครับเนี่ยว่าการจองครับลูกพี่ลูกพี่การจองกันไปหรือเปล่าตายเรียบร้อยอีซี่มาเตฟักเออร์ความถึงได้ว่าสามร้อยสี่สิบแปดท่านผู้ชมครับมาที่เกาะของนี่เลยครับผมนะภูเขาไฟนะครับเกาะของอาคาอิวุฒนะฮะอดีตนายกแล้วครับผมตอนนี้นะตอนที่เราทําคลิปแรกเนี่ยเราด่าเขายับเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเขาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วนะครับแต่เขาก็อยู่เกาะนี้อยู่นะครับกูก็มากระทืบเขา ทุกวันอยู่ดีนะครับผมผมไม่ชอบนะครับนี่เลยนะครับนะอาใครวุฒนะครับมาจัดมาเลยนะครับนะโดยสกิลซีวันนี้ก็มีแค่เรานะครับปูปาปาเปีกเข้าไปนะครับลาหัวข่มผมแล้วยิงครับผมสเกิลปัตตกรมนะครับปางเข้าไปนะครับโอ้ยเออมันกันได้เลยลุงนะโอ้โหเดี๋ยวนี้มีลูกน้องด้วยเฮ้ยไม่เอาลูกน้องว้าวเข้ามาได้ด้วยโคตรโก้โคตรตึงโคตรอันตรายจริงๆริงะตัวนี้ยิงไปแด้นะครับโอ้ยกระชอกเลยีเดียวนะครับล็อกแรกล็อกแรกก่อนนะครับนะสกิลหมดสกิลหมดขอเติมกระสุนก่อนเพ่ยู่ลาปะเพื่อ นะครับนี่จริงเลยมีแค่เรามีแค่เราตายนะไอ้น้องไม่มีแค่เราแล้วมีแค่กูต่อไปก็ถึงเวลาแล้วครับผมนาลงมาที่เกาะนี่เลยครับผมนะเกาะใต้ทะเลน้องเกาะเงือกไงนะครับเราฟาร์มกับมนุษย์เงือกอยู่ที่นี่อะทตานผู้ชมตอนนี้ก็มีครบทุกสกิลแล้วนะเออสกิลวีเนี่ยอ้ยสกิลอัปตะคำของกินครับผมมาเป็นรูกประคำเลยนะฮะดจะบ้าแล้วเวลาแล้วผมไป จัดการไอ้โฮดี้กันดีกว่ามานะครับอัพสเตตกันก่อนนะครับพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับมาถึงนะครับร่างผมขาวนะครับกวดจัดสกิลลูกอัปตะครำมปก่อนครับผมแล้วก็เดนนี้ครับบอกว่ามีแค่เรานะครับแล้วก็สกิลแซดบูป่าปาเปี้ยนะครับนั่นตามด้วยอัปตะคำนะครับแปบเดียวฮะเลือดมันหายเลยนะครับกูการย่อเยอะด้วยกันขี่นะครับนะนี่เลยขี่แผ่นเสียงโชว์ไอ้น้องนะครับตอนนี้มันกลายร่างเป็นหัวขาแล้วผมร่างหัวงอแล้วครับผมกดอะไรไงกดกิ้วกูเหลโกดกูเลยไอ้น้องยิงไปเลยเจสกิวบ ปูหลับปลเบีย้ยนะครับนะรอก่อนแล้วก็โอ้ยมะนาวหมดไอ้น้องมะนาวหมดนะครับนี่เลยอัปน้คำคั่บุ่มปับปลาเบีย้ยวปลาเบี้ยใกล้ตายอ่ะมันโหดเกินไปหรือเปล่าผลเนี่ยกูถามจริงเฮ้ยความคุ้นง่ายยิงไปเลยป้าผ่าเรียบร้อยตายโอ้โอีซี่ผร้อมฟ้าจะถึงเลเวห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเลยท่านผู้ชมครับจริงๆมันมีคลิปตอนที่ผมไปทําดาบแช่งด้วยนะครับแต่ว่าไฟมันเสียนะครับกูจ่าบ้าน,นะครับเมื่อกาบาดครั้งแรกนะครับอาจจะงงงยันยันหน่อยแล้วเออนะครับขอไปกันด้วยละอันเอาเป็นว่าข้ามไปเลยกันนะครับกูซื้อฮาคินนะครับแล้้วก็ี่ผมโอ ได้ R B G นะครับนะหัวปลีมาด้วยนะครับนะต่อไปเราไปสู้กับบอสตัวต่อไปเลยครับผมกดเอเนลมาเตอร์ฟัคเกอร์นะครับไปเลสโกนะครับเราเควสกับไอ้ลุงนี่นะครับแต่ก่อนเป็นลุงนะเดี๋ยวนี้กลายเป็นเป็นรุ่นแอสการ์ดไปแล้วท่านผู้ชมนะไปอยู่กับทอมเยอะเกินไปไงโอเคได้เวลาแล้วครับผมมาดูกันว่าเขาจะโหดขนาดไหนกันเชียวมาถึงก็อปตักคำก่อนครับผมแล้วก็นี่เลยก็มีแค่เรานะครับแล้วก็ไอ้เลยครับผมยิงไปนิสานนะครับนะยัดทุกสกิลที่มีแม่งทุกสกิลมีชื่อไปหมดแล้ว

ฟาร์มจะถึงเลเวล625ท่านผู้ชมครับตอนนี้มาอลาเวงกันที่เกาะสุดท้ายกันต่อครับผมเกาะน,นี้และคนฟาร์มเยอะชิบหายเลยท่านผู้ชมไม่ต้องแก้กันฟาร์มอ่ะเออจีเอ็มมึงไม่ทำแบบว่าให้มันเยอะๆหน่อยวะเออมอนเยอะๆอะไรเงี้ยมึงดูดินะครับแล้วแต่ละตัวแม่งอยู่แต่ละที่คูละจาบ้าได้เวลาละเลงบอสที่โหดท,ที่สุดในเกมแล้วก็ผมกับบักแฟงกี้นะท่านผู้ชมมาถึงแล้วก็ยัดอบาาับัตคามนะครับยิงเลยนิสานก็ไปนะครับแล้วก็มีแค่เรานะครับโอ้ยมันตบกรันนนะ <laughs> มือกระดเกินไปแล้วพี่นี่ขนาดกูกกมีบัฟแล้วเนี่ยก็ไม่มีบัฟกูตายหงไปแล้วนะครับยิงไปเลย <c oughs> กูเนี่ยมีบัฟไป้น้องไม่ได้แดกหรอกอาบาทะคามไปโอ้โหแรงจริงผลเปลี่ยนนี่ไม่แรงจริงวะยอมรับเลย <c oughs> ของแท่งจริงนะนีเลยยิงไปเลยลกหขวคมลกหัมคมเว้ยน้องแล้วก็สุดลาป,ปากแพงนะครับโอ้โหไม่ตายด้วยมาดิซ่านเลยโอ้โหเกือบตายครับผมน่าจะใช้สกิลว,วีอกรอบนึง ปบปปอมเรียบร้อยหายเลยตายโองโกโคราคีนะครับไปดวเวลาไปโลกต่อไปกันแล้ว ไม่รอช้านะครับน้าเอากุญแจมาเปิดประตูแล้วก็สู้กับนี่เลยครับผมน้วัยรุ่นผลน้ําแข็งอะไรไม่สนใจครับผมเจอผลเสียงกูหน่อยละกันนะครับแป๊บเดียวเลือดหายไปเกือบครึ่งเฮ้ยโกงจัดนะครับของแท้ผลเนี่ยยิงไปเลยนะครับแล้วก็นี่มีแค่เรามีแค่เรามารออับตะขามกูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวมึงรู้เรื่องเลยนะครับบุ๊ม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 นะครับด้านบนนี่สั่นสะเทือนกันเลยทีเดียวนะครับว่าด้านล่างเขาทำอะไรกันเสียงดังอ้อแอะแอนะครับเรียบร้อยตายนะครับโอ้ยเท่านี้ก็ม ไปสู่โลกที่2ได้แล้วท่านผู้ชมขึ้นสายกันมินแอร์ไลน์ที่คุณจะไม่ตายเพียงลำพังนะครับมุ่งสู่โลก2ก็ถือว่าเป็นอันจบคลิปของผลเสียงนะฮะถือว่าฟาร์มง่ายมากเลยครับผมนาการฟาร์มไปเลยก้าเต็ม10ครับผมคลิปต่อไปกับผลช้างต่อเลยนะครับเจอกันคลิปนี้ไปแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยบายบาย